สวัสดีค่ะพรพัทธา อมรรังสรรค์ชื่อเล่นชื่อเกรซนะคะ อันนี้อยากจะมาขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หนุนใจพี่น้องเกี่ยวกับพระพรในการเฝ้าเดี่ยวผ่านประสบการณ์ของเกรซเองค่ะ ตั้งแต่อยู่ในคริสตจักรมานะคะเกรซก็จะได้ยินคำว่าเฝ้าเดี่ยวบ่อยมากเลย เวลาไปกลุ่มแคร์หรือว่าเจอพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็จะถามว่าเฝ้าเดี่ยวหรือยังเฝ้าเดี่ยวครบหรือเปล่าหรือว่าอาทิตย์นี้เฝ้าเดี่ยวมากี่วันอะไรเงี้ยค่ะถามว่ามันคืออะไรตอนแรกเกไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรก็คิดว่า ก็คงจะเป็นการเฝ้าพระเจ้ามั้งใช้เวลากับพระเจ้าอะไรเงี้ยเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าเกก็ไม่เข้าใจพี่เลี้ยงแนะนำมาแล้วก็ทำตาม ก็เริ่มต้นแบบงงๆเลยกันอ่านเปิดอ่านก่อนนอนแล้วก็เขียนข้อคิดที่ได้แล้วก็อธิษฐานตามหัวข้อนั้นอะไรเงี้ยค่ะ พี่เลี้ยงก็หนุนใจว่าให้ทำ ต่อเนื่องกันอย่างสม่ำเสมอสักเดือนหนึ่งลองดูอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงที่ฝืนมากที่แบบ เพราะมันทั้งง่วง <laughs> แล้วก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นว่ามัน ไม่ได้ฝืนแต่เป็นการที่เรา รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นง่ายขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มกลายเป็นชีวิตของเรากลายเป็น นิสัยเป็นกิจวัตรประจำวันของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ละวันที่เราเฝ้าเดี่ยวก็คิดว่าเราได้อย่างน้อยหนึ่งอย่างที่ จะคิดใคร่ครวญกับพระเจ้า เราได้เข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้นว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรดีอะไรไม่ดีใช่ไหมคะ ก็บางอย่างที่เราไม่เข้าใจ บางอย่างที่เราไม่รู้พระเจ้าก็จะเสริมสติปัญญาเราให้เราได้เข้าใจ แล้วก็ให้เราสามารถ นำไปตัดสินใจในชีวิตได้ให้เรารู้ว่าเราควรจะเดินไปทางไหน ผ่านสิ่งต่างๆเราก็ใคร่ครวญกับพระเจ้าเป็นเหมือนน้ำที่ลดลงมาในดินทุกวันใช่ไหมคะทำให้ต้นไม้เติบโตขึ้น ก็คิดว่าเรา ได้รับการรดน้ำทุกวันเราก็จะเติบโตขึ้นเช่นกันค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เกสสัมผัสได้ผ่านการเฝ้าเดี่ยวเลยนะคะก็คือ เกสสามารถวางใจพระเจ้าได้ ก็พอเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นเรารู้ว่าพระเจ้าของเรา เป็นที่พึ่งพิงได้เกสก็เรียนรู้ที่จะวางใจมากขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนเกสเวลาเจอเรื่องยากๆเกสก็จะรู้สึกไม่มั่นคงทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เกส มั่นคงแม้จะเจอสถานการณ์ที่ยากๆเกสก็รู้สึกว่าเราสามารถผ่านมันไปได้ผ่านการที่เราไว้วางใจในพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างเกสให้เข้มแข็งมากขึ้นผ่านพระวจนะของพระเจ้าค่ะ ค่ะในเรื่องของการรับใช้ ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในงานรับใช้ก็คือการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าใช่ไหมคะ ในด้านของการดูแลลูกแกะอะไรเงี้ยค่ะเกสส่วนตัวก็รู้สึกว่า ได้รับการสร้างผ่านการเฝ้าเดี่ยวจริงๆก็คือเรามีถ้อยคำจากพระเจ้าที่จะ แนะนำแล้วก็สอนน้องๆอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ใช่ถ้อยคำที่มาจากตัวเราเองแต่เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าอยากจะพูดกับน้องผ่านเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือการ นมัสการทั้งในภาพส่วนตัวแล้วก็ภาพของงานรับใช้บนเวทีอะไรเงี้ยค่ะเกรซรู้สึกว่าพอเราเฝ้าเดี่ยวทำให้เราได้เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น ให้เราสามารถนมัสการพระเจ้าได้ลึกขึ้นแล้วก็สัมผัสพระเจ้าได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ เฝ้าเดี่ยวเป็นสิทธิพิเศษที่ เราได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าแบบส่วนตัวค่ะ เกรซรู้สึกว่าเกรซได้รับกำลังผ่านการที่เฝ้าเดี่ยว เวลาเหนื่อยๆมาตลอดทั้งวันเรียนมาทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะก็ เป็นช่วงเวลาที่ได้พักสงบจริงๆกับพระเจ้าผ่านการเฝ้าเดี่ยว ทำให้เราได้กำลังใหม่เสมอในพระเจ้า ก็เกรซก็ไม่อยากจะพลาดช่วงเวลาในการเฝ้าเดี่ยวไปเลยค่ะ ก็ในการเฝ้าเดี่ยวของเกรซนะคะเกรซก็มักจะคิดตามจินตนาการตาม หลายๆครั้งเกรซมักจะวาดหรือว่าเขียนในสิ่งที่เกรซคิดเกี่ยวกับข้อนั้นๆทำให้ แต่ละวันก็รู้สึกเพลิดเพลินไปกับการเฝ้าเดี่ยว ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่ออะไรเลยค่ะคริสตจักรของเราสนับสนุนเรื่องการเฝ้าเดี่ยวมาตลอดเลยนะคะ เห็นได้จากที่คริสตจักรได้จัดทำสมุดเฝ้าเดี่ยว ในทุกๆเดือนให้กับพี่น้องเกรซก็รู้สึกว่าในการเฝ้าเดี่ยวของเกรซได้เฝ้าเดี่ยวกับพี่น้องไปในตัวด้วยขอบคุณพระเจ้าค่ะ อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าการเฝ้าเดี่ยวสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ การเฝ้าเดี่ยวไม่ได้ยากหรือว่าน่าเบื่ออย่างที่เราคิดค่ะเพียงเราตั้งใจแสวงหาพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะพบว่าการเฝ้าเดี่ยวเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆแล้วก็ เป็นสิ่งที่สามารถเป็นชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆค่ะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ